อ่ะเมสซี่ ใช่ว่ะโคตรใช่เมส สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับพี่โกยโปรยเงินจะมาเปิดแพ็ค UTOTS นะเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า หลังจากเกิดปัญหาการ บงการบั๊กเกมไปนะครับผมก็จะมี คนตอนเนี้ยคนเริ่ม แบบเห็นว่าเกมมันมีปัญหาเขาก็เลย ไม่กล้าเติมกันซึ่งต้องขอบคุณน้องบาสเหมือนเดิมน้องบาสบอกว่า ถึงเขาจะ เห็นปัญหาของเกมแต่เขาก็ยังรักในเกมนี้ยังสนับสนุนเกมนี้อยู่วันนี้ก็เลยมาเติมให้ชมนะครับสี่แพ็คใหญ่ประมาณ ห้าหมื่น กว่า เอฟ ซี นะครับ เปิดเลยนะครับจะหาผู้ลำอีกไม่ลำแล้วนะผมเปิดแล้วนะนะครับจัดไป วิหูแพ็คสวยว่ะการ์ดสวยอ่ะ เอา เออ แลนด์ ซี เอ็ม ใครวะกูลิดเหรอ เอส วี เฮ้ย เฮียอะไรวะ โอ้โห พอคน พอคนตั้งใจเติมอุดหนุนเกมเนี่ยก็ให้ดีๆหน่อยสิทำไมเป็นอย่างนี้ ไป มา โอ้โห สาม เอ็ม ไม่สัตว์ สองพันห้าร้อย สาม เอ็ม คืออะไรอ่ะ เฮ้ยกูเปิดปีแพ็คแล้ววะ หนึ่งแพ็คไม่ดีต้องสอง แพ็คหนึ่งไม่ดีต้องสองแพ็คให้มันรู้กันไปของจริงคือของจริงครับผมจัดมา ไอ้ทุกวันนี้ก็ด่ากูทุกวัน สองแพ็คมาว่ะนอร์เวย์ อ่ะเมสซี่ ใช่ว่ะโคตรใช่เมสซี่มาว่ะน้อง คันหัว ได้อยู่อ่ะอันนี้คือได้อยู่อ่ะ โคตรใช่เมสซี่ สองใบดีว่ะสองใบดีว่ะจัดไปอีกสองใบสองใบแม่งใช่ว่ะ ขอสีทองหน่อยวะ อี เอ สีทองหน่อยครับผม เฮ้ย ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ครับผม เก้าสิบสาม เอ็ม อ่ะทางนี้ก็โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ ได้ถือว่าสองใบดีว่ะสองใบทรงดีว่ะนะครับผมอืมดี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 โอเคอยู่อ่ะ เผื่อใครอยากเติม ไม่แย่นะไม่แย่นะ อ่ะไปทีละสองสองแม่งกำลังสวยๆแล้วเนี่ย แม่งโรคจิตแน่เลย อ้าวสวย ก็แรกแล้วว่ะ โอ้โหตัวเดิมมะเนี่ย มึงจะมาทำไมในเนเธอร์แลนด์มาเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหบักไซมอนมึงอะไรมึงวะเนี่ย มา โอ้โหอันนี้แม่งคือแบบโคตร โคตรหนักเลยวะ สาม เอ็ม สองพันห้าร้อย เอฟ ซี ได้ สาม เอ็ม ใบหนึ่งแม่งไม่รุ่งว่ะสองใบอะดีละนะครับสองใบดีกว่าอ่ะตอนนี้ผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับผมผมขอไปทีละสองดีกว่า ทีละใบนี้แม่งโคตรแย่เลยวะ แย่จริงๆครับทีละสองมันยังดูทรงดีกว่าวะ เออ นอร์เวย์นี่บราซิลใครวะมันไม่ทองนี่ โอ้โหมึงให้ตามหลอกหลอนมาทุกแพ็คเลยไอโจลิงตันเนี่ยเปิดตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเจอตั้งแต่พรีเมียร์ลีกมาทุก ทุกลีกเจอมึงทุกลีก
ใช้แป้งมือผักสุ่มดีกว่าครับคุ้มกว่า
ไอ้ห่า สองไม่ดีสามแม่งเลยจัดไปสามแพ็ค เสียเวลา อ่ะมา สู้ต่อ เออมา นอร์เวย์โอ้โหมันไม่ทองว่ะ อังกฤษ ซี เอ็ม เบอร์นลี่ มาฮิวอีกแล้วเหรอ โอ้ยอะไรวะน่ะ กดเปิดลักไก่อะจัดไป ลักไก่ดิลักไก่ทีมงานดิ อืมลักไก่จัดมา สวย ทองไม่ทอง บาซิน ซี เอ็ม โกเลยเขาเนี่ยลิเวอร์พูลโอ้โหพ่อหมี ร้อยแปดเหมือนเดิมเน่าเหมือนเดิม อืม อ่ะสี่ใบสุดท้ายพอแล้ว พอเถอะ โอ้โห โอ้โหสองแพ็คแปด เอ็ม อืม อืม นี่แหละฮาแลนด์ มา ไม่มาอีก ฝรั่งเศสเอ็มบัปเป้หรือเปล่า อาร์ บี บาซ่า โอ้โหแต่ถ้าแบบนี้วันไหนจะได้ตามบัคทัน นั่นน่ะสิบาสเอ้ยทำไงวะเนี่ย คือน้องก็อยากจะไปสู้ทีมบัคให้ได้นั่นแหละแต่นี่ก็ลงทุนมาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ จบแค่นี้แหละ โคตรเซ็งเลยครับผม อู้อย่างเน่าเลยอ่ะ ดีนะได้เมสซี่มาโอเคอยู่